ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ ทำครัวโรดทริปนะคะ วันนี้ภัทรวรินทร์ก็อยู่ที่ถนนพระอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ มาที่ร้านอันนี้นะคะ ซึ่งหายากนิดนึง ชื่อ Escapade Burgers and Shakes นะคะ เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่เขาบอกว่าอร่อยมากเพราะเพิ่งเปิดนะคะ เชฟนี่จะเป็นอินดี้อินดี้หน่อยนะคะ เป็นลูกน้องภัทรวรินทร์นั่นเองนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่จะมารับประทานร้านนี้นะคะ กรุณาดูป้อมพระสุเมรุเยื้องๆกันนะคะ เพราะร้านเขาเล็กมาก แต่ได้ข่าวว่ารสชาติระเบิดยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าการกับไรครับ สวัสดีครับ พี่ขออนุญาตรบกวนนิดนึงนะคะ ร้านเล็กมากเลยอะค่ะ ร้านเล็กมากแต่ได้ข่าวว่ารสชาติระเบิดยิ่งใหญ่ใช่ไหม
เขา
ออธิบายนิดนึง
ครับ
ว่าร้านนี้มันเป็นมายังไงจ๊ะ
ร้านนี้มันเคยเป็นร้านเหล้าครับพี่
ร้านแล้ว
เคยเป็นร้านเหล้าเคยเป็นร้านเหล้าเก่าๆร้านหนึ่งแล้วก็พวกผมมากินเหล้ากันที่นี่แหละ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
แล้วก็พอดีว่าเจ้าของเขาเลิกทำ
ค่ะ
เขาก็เลยขายร้านต่อเป็นผับ
ค่ะ อ่า อ๋อเลยก็เลยทำเป็นร้านเบอร์เกอร์ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น
ก็มีมิลเชคมี
มิลเชค
ครับ
ใช่
มีค็อกเทลด้วยเพราะเห็นว่านี่ป้ายค็อกเทลเยอะมาก
ใช่
กลางคืนเป็นค็อกเทลบาร์ครับ
จบมา เป็นค็อกเทลบาร์แต่มีมิลเชคด้วยมิลเชคมีแบบ spike ด้วยอะไรไหม
โอ้มันเป็นมิลเชคประหลาดหมดเลยครับ
เออ เยอะมากครับ
จริงป่ะคะอย่างนั้นเดี๋ยวทำมิลเชคให้เมย์กินแก้วหนึ่ง
ทุกอย่าง
ครับ
อันนี้ของเมย์ป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
โอเคค่ะ แล้วทางเบอร์เกอร์ของเราอะฮะแบรนด์มัน
เบอร์ เกอร์
Quarter Cow Burger
ครับ
กับ Half Cow Burger
ครับ
Half Cow ยังไงมันใหญ่ขนาดไหน
half cow มันเป็นเนื้อสาม patty ครับก็
อ่าสาม patty
น้ำหนักรวมประมาณครึ่งโล
ครึ่งโล
ครับ
โอเค อย่างนั้นแมนไปทำสิ่งที่เด็ดของร้านแล้วเดี๋ยวเมย์รอนี่ โอเค ได้ได้ได้ โอ้ อันนี้โอ้โห มันตลกมากเลยว่าอาหารมาแล้วแบบเชฟทั้งคู่มาแบบหน้าแบบ <laughs> ฉันจะกินลูกค้าได้แล้วอ่ะอธิบายหน่อยแมนว่า
ครับ
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์อะไรทำไมมันสีดำอะ
อันนี้เป็น dark chocolate bun ครับ
Dark chocolate bun ทำจาก dark chocolate
ครับ
แล้วซอสซอสอันนี้คือ
เป็น ketchup สีดำครับ
เป็น ketchup สีดำนะคะ เหมือนป้าย we don't serve cheap ketchup we have our own
ครับ
ซึ่งทำจากหมึกดำ
ใช่
โอเค ยอดเยี่ยม และมิลค์เชคเมื่อกี้นี้ที่เมย์สั่งมาทำไมไม่เหมือนมิลค์เชคอันมันคืออะไรอะคะ
มันคือไอศครีมวานิลาครับกล้วยตากพริกไทยดำแล้วก็มามาเลด
ค่ะ marmalade marmalade jam marmalade แล้วทำไม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้ว top
พี่ top ด้วย
เมอแรงครับ
อ๋อ มีอันนี้คือแมลงใครลดความอ้วนก็ชิบหาย
ใช่
<laughs> แล้วทำไมถึงทำไมถึงเอาพริกไทยดำกับกล้วยตากมา inspiration มันเกิดขึ้นจากอะไร
คือคือตอนแรกมันเป็นแค่กล้วยสดครับ
นะ ค่ะ
กับแยมส้ม
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยวันนั้นทำ tasting แล้วลืมกล้วยไม่สุกซื้อกล้วยมาแต่กล้วยไม่สุกก็เลยเดินไปเซ
อ่า อ่า อ่า
โอ้ยเขียวไป
เว่น
โอ้ยเขียวปี
ขึ้นเหลี่ยมคมเลย
ก็เลยไปซื้อ ใช่ก็เลยไปไปเซเว่นครับเจอกล้วยตากเลยหยิบมาใช้เลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วมันเลี่ยนไปครับกล้วยมันก็หวานมามาเลดก็หวานก็เลยเติมพริกไทยไปตัดเลี่ยน
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วทำไมต้อง black dark chocolate bun
ผมชอบสีดำครับ
โอเค จบ จบจบ
dark ครับ
dark เราเป็นแฟน dark โอเคครับ
ข้างในนี้มีทรัฟเฟิลด้วยนะครับ
truffle
ใช่
อันนี้เบอร์เกอร์นี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้จากราคามันเป็น สองร้อยแปดสิบ แต่ปกติเป็นเป็นมี
ค่ะ
whole wheat bun
อุ้ยสองร้อยแปดสิบแล้วได้ทรัฟเฟิลด้วย
ใช่แต่ว่า
ใช่ครับ
สุดยอด
ถ้าอันนี้ก็คือเพิ่มมา สี่สิบบาท ก็เป็นสามร้อย
อ๋อ
ค่าขนมปัง
ไม่เป็นไรฮะ ถ้าจะเพิ่มทรัฟเฟิลกี่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม
ถามนิดนึงว่าร้านนี้จองได้ไหม
ได้ครับ
โทรโทรมาจองได้นะคะ ขอเบอร์โทรศัพท์นิดนึง
ศูนย์แปดเจ็ดสามหกสามสองหกสองเก้าครับอันนั้นเบอร์ผมเอง แล้วก็
ได้ค่ะ
มีอีกเบอร์หนึ่ง
แมนแมนตื่นกี่โมง
ผมตื่น
<laughs> แมนตื่นกี่โมงจะได้โทรมาถูก
ผมตื่นตอนมีโทรศัพท์โทรมาเลยนะครับ
<laughs> ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครไม่มาลองกินร้านนี้นะคะ You're missing out on the best burgers in Bangkok นะคะ ร้านชื่อว่า
เอสคาเพ
Escapade
Escapade Burgers and Shake นะคะ ไม่มาพลาดจริง ๆ นะคะ ส่วนภัทรวรินทร์จะทำอะไรในสตูดิโอจะเป็นเบอร์เกอร์ยังไง จะอร่อยเท่าร้านนี้หรือไม่ และ shake จะมีจะได้แบบว่าเสี้ยวของร้านนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คร
เชฟทั้งสอังค่ะ
บ
ขออนุญาตกินต่อ เจอกันในครัวนะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องเทียน สวัสดีครับน้องเทียน
สวัสดีครับ
อยู่นี่
<laughs>
เทียนจ้ะ
ครับผม
พี่ไปกินเบอร์เกอร์มาถนนพระอาทิตย์
เป็นไงเป็นไงอร่อยมาก
อร่อยมากคือน้องแวนเนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องที่แบบว่าเป็นเชฟแบบอินดี้เจาะหูด้วยสักแล้วก็
ครับ อ่าติด
ติดอะแต่ทำอาหารอร่อยมาก แล้วก็ทำเบอร์เกอร์ให้เมย์แบบทำขนมปังมาจาก dark chocolate แล้วก็ ketchup เป็น black ink ketchup
อุ้ย
เออ แต่อร่อย
วันหลังพาทีไปกินหน่อยนะพี่เมย์
ได้อร่อยมาก คราวหน้าเราไปกินด้วยกันเลยดีไหมอ่า
ได้ครับ
วันนี้นะคะ พี่ก็อยากจะทำเบอร์เกอร์ แต่พี่เป็นคนไม่ชอบขนมปังของ bun พี่ก็เลยจะใช้
เออ
French bread
ครับ
หรือว่าเราใช้บาเก็ตก็ได้ แต่เนื้อที่จะใช้นะคือของบริษัทโจโคต้าเป็น
ครับ
Wagyu
ว้าวพรีเมียมชิ้นนี้ถ้าเกิดไปเดินตาม
Premium
ที่อื่นนี่ต้องตกประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห เป็นแบบหลายพันอยู่นะหนา
หลักพันอะ
หนาขนาดนี้นะคะ
เออ
ท่านผู้ชมไปที่ซูเปอร์ชั้นนำนะคะไปแผงขายเนื้อนะคะ
ครับ
ตรงไหนเขียนโจโคต้านั่นแหละค่ะ รับประกันคุณภาพเนื้อเนี่ยเด็ดนะคะ
จัดไป
อ่าจัดไปทำไมเราเลือกวากิววากิวจะมี marbling นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็น rib eye เหตุผลที่ rib eye มีไขมันมีเอ็นบ้าง เพราะใน texture ของ beef patty มันจะต้องมีมี texture ไม่ใช่กัดไปแล้วนุ่มแหละ
อืม
ใช่ไหมมันต้องมี texture นิดนึง เพราะฉะนั้นระวังนะคะ
ครับผม
พี่จะหั่นเป็นรูปเต๋าก่อน เสียดายไหมไม่ได้ทำสเต็ก
ไม่เป็นไรครับ
ฮ่า นะคะ
ครับ
จริงๆ มันต้องเป็น ground beef นะคะ แต่พี่จะขอใส่เครื่องปั่นใช้ทีละนิด อ่ะเทียนปั่น
อ้าวเสีย เจ๊งแล้วอ่ะ
เสียบปลั๊กก่อนไหม
อ๋ออ๋อเสียป่ะ
อ่ะพอพอพอเราไม่เอาละเอียดมาก
ครับผม
เพราะ texture ของ beef patty ของเรา
เสียหมด
อ่า มันจะต้องมีแบบชิ้นใหญ่บ้าง ชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่อ่ะ
ครับ
คราวนี้ทำอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกไปอืดอืดไปไปอืดไป
หนุกหนุกหนุก
season with เกลือและพริกไทยนะคะ ว่าไม่ได้พูดคำว่า season นี่มานานมาก
น่าจะพอนะฮะ
พอแล้วมะพอจะมา มาฮะ ใส่มา มา โอ้ อ่า
อ่า
เครื่องปั่นนะคะเทียน เอาใบมีดออกก่อนทุกครั้ง อ่า
ครับผมอื้อหือน่ากลัว
ค่ะใส่ซิงค์เลย นะคะ คราวนี้ตั้งไฟไว้ร้อนๆนะคะ เพราะเราอยากจะรับประทานเป็น medium rare
ครับ
ใช่ไหมคะ เสียดายคุณภาพของเนื้อถ้าเราทานแบบ well done juiciness ของมันก็หาย
rare ได้ไหมฮะเอ้ย medium ได้ไหมถ้าบางคนไม่ชอบดิบมาก
ได้แต่อย่า well done
คือเต็มที่คือ medium
medium ถ้า well done เนี่ย
โอเค คือไปไปกินเนื้อที่ไหนก็ได้ไปกินร้านส้มตำดีกว่า
เสียดาย เออ นะนะ
โอเค วากิวกับโกเบนี่มันต่างกันเยอะไหมครับพี่เมย์
ไม่ต่างค่ะ เหตุผลของโกเบนะคะ เป็นพันธุ์โกเบที่ผลิตที่เมืองโกเบที่ญี่ปุ่นแต่เขาเอาพันธุ์นี้ไปทำที่ออสเตรเลีย
ครับ
เราก็เลยเรียกว่าโกเบไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าแปลว่า อันใดอันหนึ่งอ่ะแปลว่าเนื้ออีกอันหนึ่งแปลว่าญี่ปุ่น อันไหนอ่ะ วาแปลว่า เนื้อ
ครับ
กิวแปลว่าญี่ปุ่น
ครับ
จริงๆนี่รู้อยู่แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้
ครับเป็นมุก ไม่เพราะตอนเด็กๆที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมโกเบมันแบบมันดังอะแต่พอเริ่มโตขึ้นมาใน
อ่ะมันเริ่ม
ยุค Gen Y อย่างผมเนี่ยมันเริ่มมีคำว่าวากิวเข้ามามากขึ้น
วากิวเพราะมันถูกกว่าเป็นพันธุ์เดียวกันถูกกว่า
ใช่ไหมมันถูกกว่าใช่ไหมครับประเด็น
ถูกกว่า เพราะญี่ปุ่น
ที่ขนาดถูกเลยนะเนี่ย
ใช่ เมืองญี่ปุ่นมันมันเป็นประเทศเล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นวัวเขาก็เลี้ยงได้ไม่เยอะ
ครับ
แต่ออสเตรเลีย is huge ใช่ไหมเขาจะเลี้ยงมันก็แบบ
อ๋อ เข้าไป develop ที่ออสเตรเลีย
ใช่อ่ะ
มันเลยได้รับการอืมแพร่หลาย
ใช่คราวนี้เราเอา beef patty สัก แล้วดูขนมปังเราก่อนนะซ้ายประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็เนื้ออ่ะ
ผมชอบแบบขนมปังน้อยๆเนื้อเยอะๆฮะเรากินกันแบบเจ้านายไม่กินแบบกรรมกร
โอเค
มา
จ้า อีลูกไฮโซ นะฮะวาง
<laughs> ยังไงฮะ
ปั้นเป็นก้อนนะคะ คราวนี้เราไม่ได้ใช้ agent ของการ glue อ่ะเอามาปั้นมา แล้วก็วางมา นั่นแหละ วางปั้นให้หมดเลยถูกต้องนะคะ คราวนี้เราจะใช้ขนมปังอ่า French bread นะคะ เราจะตัด เดี๋ยวขอวัดเนื้อ เราอาจจะต้องใช้ตรงใหญ่ๆ
โห
อะไร
หอมมากเลยอ่ะ
อ่ากลับเลยได้นะ กลับได้ละ อ่ะสามดุนนะคะ หั่นตรงกลาง ถ้าใครชอบขนมปังแบบไหนนะ มันจริงๆ มันไม่ได้เป็นกฎที่เราต้องใช้เป็น
ครับ
เนาะ เป็น เป็น burger bun ก็ได้
เป็น French bread ก็ได้
French bread baguette ก็ได้ เป็น focaccia อะไรอะไรก็ได้
อืม
แล้วแต่เป็นพิต้าก็ได้
หรือขนมปังเลี้ยงปลายังได้เลยใช่ไหมฮะ
ก็ได้เอาแมลงสาบออกกันนะ
ก็ได้ โอเค
ขอเมย์นิดนึงนะ เมย์จะเอาอันนี้ออก ใช่ตรงกลางเพราะบางทีแบบเนื้อเยอะอะแล้วขนมปังก็เยอะอิ่มอะเอออิ่มอะเออ
ใช่ไหมเราต้องกินกันแบบไหน
เออแล้วกินกับเป็นอะไรนะ
กินแบบเจ้านายไม่กินแบบกรรมกร
เจ้านายไม่กินกับก่อน
ขนมปังน้อยๆ
อย่าให้เห็นกินขนมปังนะ อย่าให้
<laughs> carb น้อยๆโปรตีนเยอะๆไม่ใช่ครับประเด็นคือมันเริ่มมาจากการที่เราต้องออกกำลังกาย
อ่า
ทีนี้เวลาเรา work out เนี่ยเราต้องกินอาหารที่มัน
อ่า
support กัน
อ๋อเหรอ
เรากิน carb เยอะเกินไปเนี่ยมันจะมันจะเป็นไขมันที่ต้องไป
อ่า
burn เนี่ยแล้วมันแบบมันมันเลยเป็นที่มาที่ไปไม่ใช่กระแดะนะครับ
อ๋อเหรอ โอเค หนูอย่ากลิ้งมันมาก เดี๋ยวมันแตกลูก ทำอาหารเทียนมันสอนให้เราใจเย็น
ครับ
เราค่อยๆดูหนูมันสุกกลิ้งไปกลิ้งมา มันจะแตก เทียนเนี่ยต้องทำอาหารเยอะอีกนานใจร้อนจริง
อีกนาน เพราะมีฝีมือ
ๆ ไม่ค่อยเกี่ยว
ไม่เกี่ยว เพื่อลดความใจร้อน
ถูกต้องนะคะ
ครับ
คราวนี้พี่ขอ drizzle ด้วยน้ำมันมะกอกนิดนึง
อืม
นะคะ แล้วพี่จะเอาไปย่าง บนเตา grill ของเราที่มาจาก
เลิศ
เลิศแฟรงเก้นี่ มาวางคว่ำก่อน ถูกต้อง
เลิศอะ
เลิศไหมคราวนี้เบอร์เกอร์ของเรานะคะท่านผู้ชมจะไม่เต็มไปด้วยรสชาติอะไร เพราะเราจะแบบว่า keep it simple Wagyu mozzarella
มอสซาเรลล่า
fresh mozzarella นะคะ
ครับ
fresh mozzarella นี่มันมาในน้ำ
โอ้โห มันมาเป็นน้ำ
มันมาเป็นน้ำแต่ว่าข้างในเป็นอย่างนี้ไง
คือรู้ว่ามัน fresh ไหมไม่คิดว่าจะ fresh ขนาดนี้นะฮะ
นี่เป็น fresh เลยนี่
แล้ว fresh mozzarella ส่วนมากเอามาทำอะไรฮะปกติ
นะคะ Fresh mozzarella เรากินเป็น mozzarella caprese
ครับ
อ่าเราทานสดสดกินกับ olive อะไรก็ได้ มาทำสลัดอะไรก็ได้ค่ะเทียน
อ๋อ
no limit กับ
no limit
ค่ะขนมปังเทียน
อ๋อขนมปังขนมปัง อุ้ยตายแล้วตายแล้ว แหมคุยเพลินเลย ลืมดู
เวลาขนมปังไหม้ทำยังไงรู้ปะ
ทำไงฮะต้องใช้กรรไกรตัดออก
ไม่ใช่ นี่
เสื้อนใหม่
ประมาณนั้นอะขูดเอา
แหมโอเคเดี๋ยวผมช่วยครับ
ฮะ อ่ะ อ่ะใส่มา
แหมไม่พูดก็ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ใช่ไหมมันฝึกให้มีสมาธิไม่มีสมาธิแล้วมัวแต่
คือเราต้องโฟกัสตลอดเวลา
เออมัวแต่
เนื้อไหม้อย่างเงี้ยอุ้ยดูก่อน
ฝัน daydream ยังไม่ไหม้จ้ะยังไม่ไหม้ไม่ต้องห่วง
แต่ข้างในกลัวมันจะมันจะสุกไหมฮะถ้าเราปั้นหนาไปอย่างนี้
อ่าเดี๋ยว
หรือว่าประเด็นคือไม่สุกอย่างนี้แหละที่เราต้องการจะกิน
ประเด็นคืออ่า สำหรับ beef patty เราเริ่มไฟสูงก่อน sear ได้สีไปไฟอ่อนแล้วค่อยๆทำให้เขาสุกนะคะอย่าไปบีบอย่าไปกลิ้งมากแตก
ครับ อย่าใจร้อนบางทีใจร้อนอยากจะบีบให้มันสุก
อย่าใจร้อน ใช่อย่าเพราะอะไรบีบออกไปนะอีกน้ำที่อยู่ข้างในหายหมด
เละ และนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
โอเคมาถึงการประกอบเบอร์เกอร์ของเรานะคะขนมปังของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหัวกับหางนะคะเราได้แล้ว แล้วก็อันนี้หัวหางแล้วก็ทาดีชองมัสตาร์ดนิดนึงนะคะ แล้วก็วางแล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามอสซาเรลล่าสดของเรา นะคะมาหั่น
หั่นครึ่งหรือหั่นเป็น
ก็สไลด์อะค่ะสไลด์เพราะว่าหนาไปก็ไม่อร่อยนะคะ
ครับ
ว้าว
โอ้ โอ้ my god
Oh my god มอสซาเรลล่าสดต้องทานกับ beef tomatoes นะคะ
อันนี้แหละครับสลัดที่เฮนชอบกินที่สุดในโลกเขาเรียกว่าอะไรนะครับขออีกรอบ
อ่ะ มอสซาเรลล่าคาเพรเซ่
ที่เวลาจะมีแบบเขาเรียก buffalo cheese อะไรอย่างเงี้ย
มะเขือเทศ นั่นแหละ
ที่มีชีสแบบนี้กินกับมะเขือเทศ
ถูก
คืออันนี้เลย
นั่นแหละค่ะ
โอ้ my god
Oh my god Oh my god นั่นจะไม่จะเป็นพี่เธอไม่รู้ใจได้อย่างไร
โอ้โหทำไมรู้ใจเทียนนี้ครับ พี่เมย์ อ๋อคือมอสซาเรลล่าสดใส่กับมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนี่แหละ
ใช่
เลิศอร่อย
พี่ขอ beef patty เล็กๆเพราะพี่เป็นคนตัวเล็กๆทำไมมันไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห
นิ่งๆสิ ดูนะเวลาบีบน้ำมันจะออกมา เห็นปะ
ต้องบีบด้วยเหรอฮะ
บีบมันจะปากเองใหญ่อะพอจะกินเหรอ
มันบีบแล้วผมเสียดายความ juicy ของมันนะ
พร้อมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาจังหวะก่อน ตั้งหลักก่อนอุ้ยอุ้ยโอเคครับพร้อม
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม อือหือเทียม
อืมมีขนมปังคำแรก <laughs> ไม่มี
อืม
อืมกินแบบผู้ดีมากครับ อืม
ไม่ต้องขายละ อร่อยอ่ะ อร่อยไหมคะ
รสชาติขอบอกเลยครับว่าขนมปังกรอบมากๆยังไม่โดนเนื้อครับกลับไปหลังครับ
ภูมิใจไหมจ๊ะน้องเทียน
ภูมิใจครับ
<laughs> อย่าเพิ่งกินเองอันที่เรากินไปแล้วไปแล้วหนึ่งอันนะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเนื้อแวกิวนะคะอย่าไปปรุงอะไรเขามากเพราะว่าเขามีรสชาติอยู่แล้วยิ่งมาจากบริษัทโจโกต้าเนี่ยนะคะรับประกันชั้นหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่งอันแน่นมาก ครับ อย่างนี้เลย เลิศครับ
เลิศนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณบริษัทโจโกต้าที่นำแต่สิ่งดีๆมาให้พวกเรานะคะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอกันในช่วง Delight Me สำหรับเมกะเทียนเจอกันใน Food Lab นะคะสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะในช่วง Delight Me นะคะวันนี้ภัทรวรินทร์จะทำแซลมอนพัฟนะคะทำง่ายมากไม่เกินห้านาทีก็พร้อมกินแล้วค่ะ ค่ะแซลมอนพัฟของเราหลังจากห้านาที ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานค่ะ โอเควันนี้นะคะในช่วง Food Lab นะคะเราทำเบอร์เกอร์มาตลอดวันนี้ขอทำเบอร์เกอร์อูกาเมะ
ครับผม เบอร์เกอร์อูกาเมะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างว่ามาเลย
เดี๋ยวก่อนอูกาเมะคืออะไร
ก็รู้ก็รู้กันอยู่นะอูกาเมะ
คืออะไร
Google ก่อน
มันเป็น taste อันใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ของ professor อะไรสักอย่างที่
ครับ
University ของโตเกียวมันเป็นสัมผัสที่
ครับ
ห้า ที่เรียกว่า Earth Taste นะคะ ลิ้นที่สัมผัสได้คือตรงปลายลิ้นและตรงอุโมงค์ของปากอ่า
กระพุ้งแก้ม
ไม่ได้ไม่ใช่กระพุ้งแก้มเปรี้ยว ขมนี่มันแล้วแต่บางจุดของลิ้นอันนี้เป็น
อืม
taste ที่ ห้า อยู่ตรงปลายลิ้น มันอย่างเช่นอะไรที่อูเมะก็คือปลาโทโร่ไอปลาอ่าโอโทอ่าปลาโออ่า things that smell earthy ก็คืออ่า mushroom
ฮะ
soy sauce อะไรที่ไม่ใช่เปรี้ยว ไม่ใช่เค็มไม่ใช่หวาน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไม่ใช่ขม
เป็น taste ของแบบ
เหมือนดินอะธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติอ่ะอ่า
อันนี้คือรสชาติที่ ห้า นะคะ ที่เกิดขึ้นมาเกิดหลายปีแล้วนะคะ
นอกนอกจากหวานเปรี้ยวเค็ม
bitter ขม หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม แล้วก็อีอีเมะเมะเนี่ย อีเมะเนี่ยนะคะพอถ้าถ้าสังเกตอาหารญี่ปุ่นก็จะรสชาติแบบ
อืม เมะเมะเนี่ย
earthy earthy แบบ
ครับผม
ธรรมชาตินะคะ
ครับ
วันนี้ก็เลยจะทำเบอร์เกอร์แบบ
อูกาเมะ
ธรรมชาตินะคะ เราเริ่มจากข้าวญี่ปุ่นนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ เอามือเปียกหน่อย เทียนอย่ามาเล่นได้ป่ะ
อ่ะมือเปียกแล้วไงต่อฮะ
มือเปียกนะคะ แล้วก็จะยัดข้าวลงไป เธอทำของเธอดีกว่า เดี๋ยวดูนะคะท่านผู้ชมว่าใครสวยกว่ากัน เทียนนี่ผมเธอปะ
ไม่นะ <laughs> ยาวขนาดนั้น
อย่าเยอะ อย่าเยอะนะ
โลคาร์บ
low carb นะคะ นี่รอทดลองนะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะ
ครับ
ก็น่าจะนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
แต่เราจะทำเป็นรูปร่างของเบอร์เกอร์ เสร็จแล้วเราจะเอาปลาโอนะคะ ซึ่งพี่ขออนุญาตสับให้เทียนได้ปะ
ก็เอาปลาโอมาสับนะครับให้ละเอียด
ถูก
ละเอียดมากไหม
นิดนึงอ๋อยใส่โชยุหน่อย
โชยุใส่ไปเลยเหรอฮะ
นิดนึงใช่
ไม่เร็วไปหรอใส่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเชื่อสิ
นิดเดียว
นะฮะคลุกไปนะ อ่ะแบ่งกันไป ขอนิดนึง แค่
ห้ามเห็นข้าวครับห้ามเห็นข้าว
ฮะนะ
โอเค
แค่ แล้วคราวนี้นะไม่พอนะ ขอขอ burn burn เผาหน้านิดหนึ่ง
เฮ้ย
จะได้ความหอม
ชอบตรงนี้แหละ โอ้ my god
มา
โอ้ my god ดุเดือดทีเดียวเชียว
ตอนแรกจะมีผักด้วย แต่ว่าผักหายไปไหนก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใส่เลย
หาไม่เจอ ไม่ใส่ผัก
โอเค
แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าว สนุกอ่ะเนาะเหมือนแบบ สมัยเด็กๆคุณแม่ไม่ให้เล่นในครัว
อืม
ไปเก็บกด มันเล่นตอนโตเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าของใครจะสวยกว่ากัน
ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว แต่ไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม มันจะไม่ญี่ปุ่นถ้าเราไม่มีสาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่าย yes it's called a สาหร่าย ถ้าเชฟญี่ปุ่นมาเห็นเมย์ทำเนี่ยนะเขาคงกลุ้มใจอะจัดไว้ให้ครึ่งหนึ่งค่ะ
ทำไง ผมตัดเองได้ไหม
แล้วแต่
ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆทำอาหารนะ จะรีบไปไหน โอ้ ไม่จะบอกว่าไม่เจ็บก็กระไรอยู่
ดูซิว่าใครสวยกว่ากัน <coughs> เทียน
คุณผู้ชมครับ
เบอร์เกอร์ญี่ปุ่นอุกาเมะของเรานะคะมีสองรูปแบบ ในรูปแบบของ อวังการ์ด พิคาโซเล็กน้อยแล้วแบบธรรมดาคุบกิ๊บนะคะท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอาเองนะคะว่าคนไหนเป็นผู้ชนะนะคะ
ครับผม
อ่ะเราทดลองเบอร์เกอร์ของเรากันไหมเชียร์
Cheers
เชียร์ อร่อย อันนี้ work ค่ะ
อืม
ท่านผู้ชม
อร่อย
<coughs> พูดแหละวันนี้นะคะ
สอบผ่านครับ
work มากแซ่บอีหลีหลายนะคะมันแบบได้
คือผมจะบอกว่าเคล็ดลับเนี่ย
เคี้ยวให้หมดปากก่อน เคล็ดลับเนี่ยคืออะไรคะ
คีย์ของมันเลยนะฮะ
อ่า
คือ burner
อ่านะคะมันได้ความหวานของปลาโอนะคะความหอมของข้าวแล้วความเหนียวของ
ตัวนี้
ของสาหร่าย
คือมันมันทำให้แบบ รสชาติมันแบบมันมันมีมิติมากขึ้นใช่ไหมฮะคือถ้าเราปลาดิบเนี่ยเราสามารถ imagine ได้ว่าเฮ้ยปลาดิบเนี่ยปลาโอเนี่ยรสชาติเป็นอย่างเงี้ยแต่พอเราใส่ตัว burner เข้าไปเนี่ยรสชาติมันจะแบบมีหลายมิติมากขึ้นแล้วยิ่งพอทานกับข้าวญี่ปุ่น มันเหมือนแบบ เอามาดัดแปลงซึ่งผมว่าเชื่อว่าคนญี่ปุ่นหลายๆคนก็คงกินอยู่แล้วฮะรสชาติดีแล้วก็เอาไปกินในชีวิตประจำวันได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักของเราที่เรียกว่าขาดไม่ได้นั่นก็คือจากโกต้า บริษัทที่นำเข้าวัตถุดิบที่มีคุณภาพทั้งหลายนะครับในประเทศไทยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไปซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ไหนก็แล้วแต่แล้วเห็นตราจากโกต้าอยู่เนี่ยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยนั่นแหละมีแต่ของดีครับ สำหรับวันนี้เนี่ย เทียนกับอาจารย์สุทธิตาของเทียนนะครับพี่เมย์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกับเราได้อาทิตย์หน้าครับผมเราจะพร้อมมาพร้อมกับความสนุกสนานแล้วก็อาหารแสนอร่อยแบบนี้กันอีกกับรายการ
เต้นรำทำครัวครับสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เทียนอะ